เห็นบ่ นั่นนี่นี่อยู่นี่เนี่ย
เอายังเอาแล้วก่อนนะ
เอาแล้วบ่
เอาละเด้ แต่มันสิคูแต่
<laughs> เพิ่นผู้เอาเป็นเนาะพี่น้องเพิ่นเอาเป็น เต้นไปเบิ่งรถไถไป <laughs>
แม่หนูกลัวมันเขียนมายังไงอ่ะ
เพิ่นบ่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเพิ่นก็วนไปทางพุ่น
มุมมันเห็นยังมันจีก็มีหัวตก
ฮะ
มุมก็มีหัวตกเห็นยังอะคะ
สิมากินไข่มดแดง
โอ้ย
สวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆเนี่ย
หมดเวลากินมดแดง
สวัสดีค่ะ เอ้าพอเลย
นึกว่าสวัสดแบบนี้อ่ะ มันสนุก
ต้องสวัสดีดีค่ะ
มันสนุกน้องมากตลก
มดแดงกัดพี่น้อง อ่าทักทายสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาแย่ไข่มดแดงอีกแล้วพี่น้อง มารอบไรก็ต้องมาแย่เนาะว่าช่วงนี้ยังมีไข่มดแดงอยู่ นี่ไข่มดแดงพี่น้อง นี่เลยไข่ตึงนะ มากับ เลย เนาะ เป็น พี่น้องทางแม่ยาเนาะเพิ่นพามา แล้วก็ ป่าศรีสะเกษ มันก็มาน้ำกันเนาะ มาเบิ่ง
หวานน้อย
ใช่ใช่ ว้าวบักหวานหน่อยตัวนี้อ๋อนี่ไง โอ้ นี่ไง อุ้ยเพิ่นห้านออกพอดี อุ้ยบ่ได้กินโดนล่ะ
กินได้แม่นบ่
ใช่แล้ว <laughs> เข้าปากเลย <laughs> ได้บ่ได้ <laughs> พี่น้องมันห้านออกเก็บใส่ถุงไปกินกันอ่ะ อือหือแซ่บแซ่บ ไม่ได้กินโดนหรอก อือหือ นี่ใส่ถุงพอดีเลย
มันมีแดงๆอยู่ข้างในว่ามันติด
มันห้ามหว่าออก กินเอาปากดำปากแดงเลยล่ะเว้ย ไม่ได้กินโดนนะพี่น้อง บอกว่า อือหือ เอาเอาใจยาแล้วไง <laughs>
รถไถ
อืมเพิ่นกำลังตอนนี้
หนูก็อยากไปยางเบิ่งรถไถ
กำลังลงไห้ลงหน้าพี่น้องเพิ่น
แม่
กำลังไถนาแล้ว
แม่หนูก็อยากไปยางเบิ่งรถไถ
โอ้ยบ่ไปดอกลูก แม่สิเก็บบักหว่าไปกินน้ำ ไปกินอยู่เฮียน บักหว่า แซ่บพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าฝนหูตกหูตก
อืม
ยังอะลูก กินหมดแล้ว
ก็ออกก็ได้อ่ะ
เอา ยังคือจะเอาออกบ่ได้
เอาออกให้แน่
น่าได้วะ <laughs> ฉีดตัวนี่นะ
เอาออกให้แน่เช็ดแล้ว
หืม เก็บบอกว่าพี่น้อง
อืออืออือ
กินบอกว่า
อื
มันข้าวมัน
อ เอาออกแน่
ไม่ออกไม่ออกเว้ยเลย อืมมดแดง นะบอกเลยมดแดงมดแดง
เอามามาแดงมาแดง
เอาออกให้แน่เอาออกก็ได้
อืมอืมอืมเดี๋ยว
อืม
มันสิบาดปากเด้น่ะ
น่ะ
เงาย่านว่าบัดนี้ เพิ่งพี่น้อง บรรยากาศ เราจะพาไปเบิ่ง เพิ่นไถนาพี่น้องแป๊บนึง พา
รถไถเนี่ย
ไปย่างเบิ่งเพิ่นไถนา
ไปเบิ่งรถไถบ้าง
วันนี้หลายแม่พามาเบิ่ง มาละ ช่วงนี้ไข่มดแดงกับ
โอ้ก็เน้นว่าเขาบ่มาหา
แม่พาไปนะน้ำสูงอ่ะ น้ำสูงอ่ะแม่อุ้มเลยวะ
โอ้ยโหลดมาเลยเอาลงลงลง
ไงว่าอยู่คันเห็นไว้แต่เก่าเขาเอา
ยอดบัวแดง แม่แม่ปกติรถไถอยู่นี่วันสิ
เออเพิ่นก็ไถไปทั่วแหละลูกแล้วเพิ่นก็วนมาก ไปเพิ่นพาไปเบิ่งนั่นเพิ่นพา
มันวนมายังไงอ่ะ
เนี่ยเพิ่นมาล่ะ
ไม่มันวนมาเขาต้องโดดตักบ่
เห็นไหม งานมันก็หาเดี๋ยวสิพา สิพาคนน้อยมาเบิ่ง <laughs> รถไถนาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวมันจะขับขึ้นเนินแล้วก็ลงหนีวะ
เบิ่งบรรยากาศ ทุ่งนายโส
เยอะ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 
ช่วง การเก็บเกี่ยวเออการเฮ็ดนาเนาะพี่น้อง ท่านนี้เขาเจ้าจะเฮ็ดนาหว่านพี่น้อง เขาใช้รถ
เยอะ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 
ใช้รถไถ
แม่
ออกมาค่ะ
แม่ทำไมเพื่อนเขาขึ้นมาได้อ่ะ
หืม
แม่เขาขึ้นไปบนเนินบ่ะ
อืมย่านเนาะดูนี่พ่อลูก เบิ่งเพิ่นขับเอา ให้เพิ่นเบิ่งคล่อง
เยอะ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 
อืม ยังยังไปเบิ่งหุ่นที่ใกล้ๆยังไปเบิ่งใกล้ๆ
เยอะเยอะ เยอะเยอะ เนี่ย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 
อืมเต้นไป เต้นไปเบิ่งรถไถไป <laughs> อืม
แม่หนูกลัวเพื่อนขึ้นมายังไงอ่ะ
หืมเพิ่นบ่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเพิ่นก็วนไปทางหุ่น นั่น นี่ ผู้ใดบุนั่นเพิ่นถอย นั่นเห็นบ่เพิ่นถอยให้เบิ่ง
เนี่ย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 
เห็นบ่
เนี่ย
<laughs> เห็นบ่
แล้วเพิ่นถอยเพิ่นก็กดปุ่มถอยดิ
อ่าเพิ่นกดเพิ่นเพิ่นหมุนพวงมาลัยเห็นบ่
หนูหูอยู่แล้วว่ามัน
อืม
แล้วก็ถอยหลังมันต้องกดพวงมาลัย พวงมาลัยหนูพูดว่าเป็นอะพวงมาลัย
เพิ่นเพิ่นพอละมั้งน่ะเพิ่นถอยไปหา ไปทางไหนแล้วบัดนี้เฮา ไป ซ้ำนี่ล่ะนานเพิ่นเพิ่น
แล้วหนูอยากกลับดูอ่ะ
นานเพิ่นไถไปล่ะอีกห้องนึง
มันเริ่มมันเริ่มใกล้จะมืด้แล้วอ่ะ
นานไปแล ว ไถนา ไป
แม่เมื่อกี้หนูเหมือนเห็นฟ้าผ่าเลยอ่ะ
หืม
เห็นฟ้าผ่ามาจากทางนู้น
บ่ไป
ทางนู้นมืด มืดมาก
อืม
เพราะว่าเขาหยุดกลับบ้าน
เราสิพายางไปพุ่น
ทำไมยังไม่พี่ทำไม
ไป อืมมีไข่มดแดงไป ยางมายางมา รถเพิ่นช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องเบิ่ง วิถีชีวิตชมบรรยากาศเนาะเพราะว่า มีพี่น้องเพิ่นว่าอยากเบิ่งบรรยากาศแถว เอ่อบ้านเนาะก็มีพี่น้องที่ เพิ่นรับชมเนาะเพิ่นอยากเบิ่งบรรยากาศเนาะก็เลย มาถ่ายบรรยากาศให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ช่วงนี้เขาก็เผาแหละพี่น้องเผาหญ้า เผาเฟี้ยง เก็บเริ่ม ไถนาหุดแล้วเนาะพี่น้อง ทางนี้ทางนี้เพิ่น ใส่รถใหญ่เบิดแล้วเนาะ ทางยโสธรเนาะ ใส่รถไถเบิดแล้ว รถไอ้ ไถ ไถแบบ รถไถหน่อยก็สิบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นรถ สีส้มแบบนี้เนาะ ที่เห็นมา มาลูกยางมายางมา ว้าวหุ่นเพิ่นกับป่า <laughs> เพิ่นพามาแย่ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง ว่าสิไล่หลายบ่ พี่ไข่ตึงๆพี่น้อง ไข่ใหญ่คัก ไป โอ้ มา มาเบิ่งเถียงนา นั่น ฝั่งนี้ก็เป็นเถียงนาไก่ครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่ง ก็น่าเลยต้นมะม่วง อันนี้อยู่กกไอ้ กกบะกอกพี่น้องกกบะกอก เบิ่งมาลุ้นพี่น้องมาลุ้น <laughs> นางไทยโอ้ไข่หลายอยู่เด้ยา นั่นโอ้ไข่ขูลงหลายอยู่ ปาด เอาสิบ่ไล่ห้างนี่บ่นี่ยา มันคือ
ครั้งนี้เป็นว่าเดินเท้าเดียว
โอ้นั่นอีกอีกนั่นอีกห้างหนึ่ง โอ้ไข่ขูโคบโคบเลยพี่น้อง อันนี้อยู่อยู่เทียงหน้าเด้พี่น้องอยู่เทียงหน้า
เร็วกับเร็ว อืม ไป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  แค่นี้เหรอคะ
โอ้ โอ้ไข่หูโขบโขบพี่น้องเห็นบ่
ถ้าเป็นรูปบ้านเลยภาพ
เห็นบ่ <laughs> สิซูมให้พี่น้องเบิ่ง
ภาพลงเลยค่ะตั้งหอยน้ำแหลม
ว้าวผุนไข่
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปย่างคนฉีดยา
ตัดตัด ให้มันเป็นแหลมแล้วก็
เออ
แล้วก็กลายเป็นรูป
เอาพอแล้วฉีดยาหรอบ่
ฉีดแล้วเนาะ
ฉีดแล้วบ่
อือ
คือว่าเราบ่ทันได้ฉีด
ผู้ใดว่าเพิ่นก็ยังว่าอย่าไปย่างหน้าเฮาเด้อฉีดยาแล้วเพิ่นก็ยังว่าอยู่
บ่
โอ้ยมึงก็ได้
นี่เด้มันหยามันเลี้ยงหมดแล้ว
เออยามันเลี้ยงเบิดละตอนนั้น
บ่
กำลังสิกัดบ่หัว
เออยานี่
กินแล้วเลย
กินด้วยใส่ล่ะ
แต่ว่ามันเหี่ยอยู่เทิง
เออ
มันโดนอยู่เทิง
นี่กำลังสิจับ
ว้าย
ก็ล้างน้ำอยู่ได้ล้างน้ำมันก็คู่แหม
แต่ยังว่าเขาฉีดยาอย่าไปยำหน้าเฮาเด้อเพิ่นก็ยังว่า
ตายตายตาย
โอ้นี่เดย่าอีกห้างหนึ่งอยู่
ใส่
นี่นี่ห้างใหญ่ๆนี่นี่
ที่ใส่
ห้างใหญ่
ทางเรียนมาอยู่บ่บ่คันว่าฉีดยาก็บ่ต้องไปเอา
เออเพิ่นฉีดยา
ก็ลงฝากว่า
ลูกชาย
นี่นี่นี่ทั้ง เห็นบ่
บัว
นั่นนี่นี่อยู่นี่เนี่ย
ก็ยังเอาแล้วก่อนนะ
เอาแล้วบ่
เอาละเด้ แต่มันสิคูใส่หัวมัน
<laughs> เพิ่นผู้เอาเป็นเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาเป็น
อะไรบ่ เรียบร้อยเอาเงี้ยบ่ได้บ่ บ่เชื่อ บ่เชื่อกะคุณ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องสิพามาเบิ่งเถียงนาพ่อปู่ ลมพัดมื้อนั้น
นี่บอกเพิ่นว่าเพิ่นปั้นเตาไว้
นี่นี่ล่ะเตาแล้ว
แล้วมาคันเผาได้คือไปเผาแล้วว่า
เราก็เราว่าบ่ไรแล้วมันปวดขาเบิ่ง อันนี้เถียงนากระท่อมน้อยเพิ่น มาก็สิได้มารื้อออกใหม่เบิดเด้เนี่ย มาเอาสังกะสีออกเบิดเลยเนี่ย เอาเอาไว้แต่เถียงใหญ่ครับพ่อ มื้อนี้ก็สิเอาออก มาเก็บสังกะสีออก มาหาลมใหม่มันสิปลิวอีก
มันก็เพิ่นมันมันอันนี้ฮอดไปกอไผ่มันบ่มันบ่ออก
เต้เต้มองเอา
มันก็ต้องม้างออกอยู่ดี
เต้มองเก็บเต้มองมองมอง
ต้องม้างออกเบิดนั่นล่ะ
แม่แม่
บ่ได้ม้างแล้วยกขึ้นตีไว้คือเก่า
แม่แม่แม่ เต้มองเต้มองเต้มองเอาเอาไก่ใส่บัวพัง
ฮะ เออก็ปู่เฮ็ดใหม่ยังสวยเลย
อืม ตอนนี้บยังสวย
เนาะ
แค่หนูอยากทาสีเป็น
น่ะ ให้หน้าพี่น้องให้หน้าอันพ่อปู่เพิ่นฉีดยาเบิดล่ะ <laughs> ฉีดยาคุมเนาะยาคุม กำจัด หญ้า เพิ่นฉีดยาคุมแล้วเรียบร้อยแล้ว ฉีดยาเบิดแล้ว ตอนแรกนึกว่าเราบ่ทันได้ฉีด ก๊อกน้ำมันมีแล้วเนาะ จะเอาน้ำมาได้ใส่นะคะ มาเนี่ยรถมาขี่ออกมา เดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วอะไรไข่มดแดง ใส่ละ โอ้ยยายาคอละยาอย่าเอาแม่มันถิ่มเบิดแล้วปลาเคี้ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิเอานำเด้ก็เลยบ่ก็เลยบ่เลือกถิ่ม
เอาคือบ่เอาถุงมาใส่ บ่มีถุงบ่เตรียมมาแม่นบ่
บ่แล้วบ่ได้เตรียม
บ่ได้บอกเลย บ่แม่น
ก็คนก็คนซื่อๆเนาะ
อ๋อ ลืมบอกเอามัดสองถุงมาใส่ไข่กับใส่แม่มัน
บ่
สิเฮาสิพายจังซี่เมียซะบ่
เอาก็เฮ็ดอยู่มันก็
อ๋อ
เอาก็บ่ว่าแนวใดคนก็คนซื่อๆเนาะก็ยังว่า
แต่ยังว่า
มีแต่ถุงนั่นน่ะถุงใส่ผ้าใส่แพรมัน
บ่คิดพ้อบอกเพราะว่าเฮาสิแยกเมียเลยนี่เอาเมียเลยเฮาเอานั่นนี่มาให้เมียเลย ใส่คุเมียเลยนี่ก็สิได้ถือจังซี่แหละเมียมันก็กัดอยู่แต่ละบาน
ก็สิได้ มีหลายอยู่เด้พี่น้อง
ได้อยู่ได้ได้นั่นอยู่ได้ก้อยอยู่
หลายอยู่เด้ ได้กว่าอยู่เด้พูดน่ะ
ได้กินอยู่บ่จัง
ไปเกียมันเบิดแล้วแบบ
ว้า
ไป ไปน้ำยาเฮา
คุณ
มดแดงสิกัด
คุณ
เออ
โอ้
พายคุ
ไข่ตึงดีอยู่พี่น้อง โอ้ย
เจ้าแม่นี่เจ้าแม่นี่มา
หมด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 กัดหมดกัดหมดกัดพี่น้อง
เจ้าแม่รีบมาค่ะ
นี่ล่ะขี้น้ำก้นกัน
มีแต่ยาเพิ่นแหน่เนาะเพิ่นอัน
แม่อยากซีน่ะ
ขี้น้ำไอ้คุ
ซีน่ะ
เพิ่นเป็นผู้เชี่ยวชาญ
มา ซีน่ะมาน้องเสีย
ไป นี่ก็สิกลับแล้วไป ประมาณบ๊ายบายสวัสดีค่ะเร็ว
แม่บังมันบีบบ่ได้อ่ะมันหมดแล้วแต่มันบีบบ่ได้เบิ่ง
เออ สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแม่บัง
ไอโก้ไอโก้ไอโก้สวัสดีบ๊ายบาย ไอโก้
แม่บังแม่บังมันบีบ
ไอโก้ไอ โอเค
แม่แม่บังเวลาหนูปิดฝาปุ๊บหนูแล้วมันบีบบ่ได้เลยอ่ะ
ค่ะ
มันหมดแล้วแหละมันบีบบ่ได้อ่ะ
เอากับมันกับล่มกับอยู่ในหันเนาะ
บ่เมียรถ
ไป
เฮ้ยดูดูอ่ะ
บ๊ายบายไปแล้วพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแม่บังหนูบ๊ายบาย
เจ้าขับรถบ่เป็น
พบกัน อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องโอ้ยมดแดงหลาย
แม่บังหนูบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เพื่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ เต้นให้เบิ่งอีก
น้องมาเต้น
โอเคไปแล้วพี่น้องพุ่นที่เขาในหมู่บ้านเนาะไป
บ๊ายบายมากนะ
บรรยากาศมาแย่ไข่มดแดงก็สิประมาณนี้เนาะไปแล้วพี่น้องไปละ
อืม
อ้าวครับดีๆไอโก้
ตกลงตกลงตกลงคือบ่เข้าไปทางในก่อน
ไป
อืม
แต่พอไหลก่อยอยู่